กิจกรรมการพัฒนาสถานประกอบการผ่านกลไกศูนย์ปฏิรูปอุตสาหกรรม ภายใต้โครงการการยกระดับศูนย์ปฏิรูปอุตสาหกรรมสู่ความยั่งยืนประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ ห้า กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม วัตถุประสงค์ พัฒนาและส่งเสริมสถานประกอบการให้สามารถนำเทคโนโลยีดิจิทัล และเทคโนโลยีอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง ไปประยุกต์ใช้เพื่อเพิ่มศักยภาพในสถานประกอบการสูงขึ้น
สวัสดีค่ะ ดิฉันพรพิมลราชบุตร เจ้าของสวนเห็ดอินทรายุทธค่ะ สวนเราตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึงปัจจุบันค่ะ เราก่อตั้งขึ้นด้วยความตั้งใจในการเพาะเห็ด เน้นเห็ดคุณภาพดี ปลอดสาร ปลอดภัย และมีมาตรฐาน Organic Thailand เพื่อให้ผู้บริโภคได้ผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุด สะอาดและดีต่อสุขภาพ เราเพาะเห็ดหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นเห็ดนางฟ้า เห็ดนางลม เห็ดขอนดำ เห็ดสไตล์แฟนตาซี เช่น นางลมสีทอง นางนวลสีชมพู ภายใต้แบรนด์ครัวอินทรายุทธ บริการของอินทรายุทธประกอบไปด้วยผลิตภัณฑ์ที่เราจำหน่าย ก้อนเชื้อเห็ด ผลิตและจำหน่ายเห็ดสดจากฟาร์ม ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากเห็ด เช่น เส้นเห็ด เห็ดยอ เห็ดแผ่น ส้มเห็ดแผ่น เห็ดกรอบ และมีการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการเพาะเห็ดสำหรับเกษตรกรและผู้สนใจ รับออเดอร์และจัดส่งสินค้าทั้งปลีกและส่ง เรามุ่งมั่นพัฒนาผลิตภัณฑ์จากเห็ดให้มีคุณภาพสูงสุด พร้อมสนับสนุนและสร้างอาชีพรายได้ให้กับชุมชน จุดเด่นของสวนอินทรายุทธ เรามีวิธีการเพาะเห็ดที่ได้มาตรฐานออร์แกนิกและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ผลิตภัณฑ์มีความสดใหม่คุณภาพดีและเหมาะสำหรับผู้รักสุขภาพ เราพัฒนาสินค้าแปรรูปให้มีความหลากหลาย เพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิตเห็ดสด ช่องทางการติดต่อสามารถติดต่อได้ที่เลขที่ สองร้อยสอง หมู่ ห้า ถนนชยางกูล ตำบลพระกลางทุ่ง อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม หรือโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก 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 ศูนย์ เจ็ด หรือผ่านช่องทาง Facebook Fanpage หรือ TikTok ช่องบ้านสวนอินทรายุทธค่ะ
หลังจากวิเคราะห์ปัญหาและความต้องการของสถานประกอบการ ขั้นตอนการผลิตที่ควรปรับปรุงคือขั้นตอนบดผสม จากสภาพปัจจุบัน เป้าหมายการผลิตเห็ดยอ สามสิบ กิโลกรัมต่อเดือน รอบการผลิต ห้า กิโลกรัมต่อครั้ง ขั้นตอนการผลิต เตรียมวัตถุดิบตามสัดส่วนที่กำหนด นำส่วนผสมเข้าเครื่องปั่นอเนกประสงค์ บดผสมให้เข้ากัน เติมแป้งมันสำปะหลังและน้ำเย็นทีละน้อย จนส่วนผสมเข้ากันเป็นเนื้อเดียวและมีความเหนียวที่พอเหมาะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย แต่การผลิตต้องแบ่งส่วนผสมครั้งละ หนึ่ง กิโลกรัมเป็นหลายรอบ เนื่องจากเครื่องปั่นอเนกประสงค์มีขนาดเล็ก และเหมาะสำหรับการผลิตปริมาณน้อย ทำให้การผลิตล่าช้า ไม่เหมาะกับการผลิตปริมาณมาก ที่ต้องการความรวดเร็วและต่อเนื่อง รวมทั้งไม่สามารถปั่นส่วนผสมให้ละเอียดหรือสม่ำเสมอในระดับที่เหมาะสมสำหรับการผลิตในปริมาณมากได้
ครับสวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องสับผสมที่มีระบบหล่อเย็นนะครับโดยที่ตัวเครื่องสับผสมที่มีระบบหล่อเย็นเนี่ยจะประกอบไปด้วยนะครับตัวนี้เป็นถังผสมนะครับซึ่งในถังนะครับก็จะมีถังด้านในกับถังชั้นด้านนอกชั้นด้านนอกเนี่ยเราสามารถใส่ น้ำเย็นหรือน้ำแข็งเข้าไปเพื่อหล่อเย็นการสับผสมได้นะครับภายในถังเนี่ยก็จะมีนะครับใบมีดนะครับใช้ในการสับผสมนะครับส่วนชุดด้านล่างนะครับที่เห็นอยู่เนี่ยก็จะมีมอเตอร์ขนาดสามแรงนะครับเพื่อช่วยในการเป็นต้นกำลังในการสับผสมครับสำหรับการใช้งานนะครับขั้นแรกเลยเนี่ยเราจะทำการประกอบใบมีดนะครับซึ่งตอนนี้นะครับผมได้ทำการประกอบไปแล้วนะครับโดยที่เราจะขันตัวน็อตหกเหลี่ยมตัวนี้นะครับให้แน่นนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะนำน้ำแข็งนะครับใส่ในระบบหล่อเย็นนะครับหรือน้ำเย็นนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับหลังจากนั้นนะครับเราจะนำอุปกรณ์ตัวนี้นะครับใส่เข้าไปนะครับซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ป้องกันนะครับมือเราลงไปนะครับพร้อมกับนะครับ อีกชุดหนึ่งนะครับก็จะเป็นอุปกรณ์ป้องกันเหมือนกันนะครับใส่กดให้แน่นนะครับอ่าดัง ดังที่ผมทำนะครับหลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะนำนะครับอ่า วัตถุดิบที่เราต้องการนะครับอ่าผสมลงในช่องนี้ได้เลยนะครับหลังจากนั้นทำการเสียบปลั๊กแล้วกดสวิตช์เครื่องก็จะทำงานนะครับผม